สวัสดีกับบรรยากาศต๋อนเจ๊านะครับ บรรยากาศตี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตก แต่กลับบ่ตกนะครับ ตื่นเจ๊ามาเฮาก็ต้องกิ๋นกาแฟเหียสักแก้วนึ่งนะครับ เพื่อหื้อร่างก๋ายสดชื่นนะครับ นี่เฮากิ๋นกาแฟสดนะครับ ครับ นี่เฮาก็ใจ๊เต๋าหม้อหมูจุ่มนะครับในก๋านทำ นี่มันก็เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มฮ้อนแล้ว จะได้กิ๋นกาแฟนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมสดชื่นนะครับ ถึงใจ๋ตื่นเลยนะครับ เจ๊านี้ภารกิจก็คือต้องเอาน้องควายออกจากคอกนะครับ เพื่อเฮาจะได้เอาหญ้าหื้อมันกิ๋นนะครับ แต่ละตั๋วก็หิวนะครับ สุดหล่อของเฮาออกมาตั๋วแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ ผมชื่อน้องกระถินครับผม ครับ ควายทุกตั๋วมันก็จะฮู้ตำแหน่งของมันนะครับ ว่ามันต้องอยู่ไหนนะครับ ต๋อนเจ๊าเฮาก็ต้องเอาเฟียงนะครับ ตี้เฮาเยียะนาผ่านมานะครับ เอามาหื้อมันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเฮายังเอาลงกิ๋นหญ้ายังบ่ได้เตื้อนะครับ เพราะว่ากั๋วหญ้าเปิ้นพ่นยานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้แก๋งหน่อส้มใส่ไก่นะครับ วันนี้มากิ๋นข้าวกั๋นเน่อ ใส่ไก่เมียง เมียง เมียง เหมือนเมียงกว่านี้ก็คือเมียงนะครับ เมียงแต๊ๆ เน่อเนี่ย น้ำพริกแก๋งนี่จากคุณขวัญ ไปรษณีย์ขวัญครับ นี่นะครับ ก็จะต้องมีกับผักกับครับ แก๋งหน่อส้ม ผักกระถิน กับมะเขือ มะแตง อันนี้ทุกอย่างตี้สวนครับ ยกเว้นไก่ ยกเว้นไก่นะครับ เพราะไก่เฮาบ่ได้เลี้ยงคนเดียวเน่อ แล้วก็มีแอมด้วย ผัดพริก กับผัดพริกไก่เหมือนกั๋นครับ ไก่มาเตื้อนึ่งก็มาคุ้มเลยครับ มา มา มากิ๋นข้าว กิ๋นข้าว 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 หน่อส้มกับหน่อนี่เยียะไว้ครับ หน่อส้ม ต้องอี้ครับ ต้องจัดจ้าน ถึงจะแซ่บ นี่ผักกระถินครับ เราต้องแกล้มกับผักกระถินด้วยนะ เนาะ อากาศดีครับวันนี้ บ่ตก บ่แดด ครับ อากาศดี แล้วนี่เปลี่ยนมุมกิ๋นครับ วันนี้เรามากิ๋นมุมตี้ เขาเรียกว่าริมน้ำ มุมริมน้ำครับวันเนี้ย ก็มะแตง มะแตง แก่กว่านี้ก็บ่ได้แล้วครับ ต้องมากิ๋นมะแตงหนุ่มๆ มากิ๋นข้าว กิ๋นข้าว กิ๋นข้าว ขอกิ๋นข้าวเนอะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ